Mix ที่ดีต้องใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ถึงแม้ราคาแค่เนี้ยเขาก็ทำได้ทุกแบบเหมือนกัน ทีเนี้ยผมจะมาแนะนำ mix อีก สอง รุ่น สอง ราคาครับผมครับ รุ่นเนี้ยตัวละพัน รุ่นเนี้ยตัวละ พันเก้าร้อยเก้าสิบ เห็นไหมครับสองรุ่นเนี้ย mix เหมือนกัน แต่ต่างกันที่อะไรครับ ต่างกันที่ ฟังก์ชันแต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกันครับ อย่างตัวละพันเนี่ยที่ผมรีวิวเห็นไหมครับ ไปอยู่บนรถยนต์ไปอยู่บนลำโพงบลูทูธเนี่ยแต่ mix ตัวเนี้ยมันก็สามารถใช้งานกับเครื่องเสียงอย่างนี้ได้เลยนะครับผมครับ เพราะว่า mix เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกันหมดทำหน้าที่รวมสัญญาณเหมือนกันหมด เปิดเสียงเนี่ยไปหาพวกอุปกรณ์ power ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผมครับ ส่วนตัวเนี้ยราคาตัวละพันก็ถือว่าฟังก์ชันครบแต่ละช่องก็เบสกลางแหลมถือว่าปรับได้ครบทุกอย่างเหมือนกันครับผมครับ มีช่องไมค์ทั้งหมด สอง ช่องครับ แล้วก็ช่องเปิดเพลงอีกหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องเปิดเพลงเนี่ยบลูทูธเราสามารถมาปรับ อี คิว ด้วยเนี่ยถือว่าจุดเด่นของ mix ตัวนี้เลยนะครับผมครับ บางรุ่นจะมีบางรุ่นแค่ผ่านบลูทูธก็เปิดสไลด์ขึ้นเฉยๆแต่รุ่นเนี้ย มีมาให้ครับผมครับ เปิดบลูทูธปุ๊บเราสามารถเปิดเบสกลางแหลมได้อัตโนมัตินั่นเองครับผมครับ พร้อมด้วยฟังก์ชันเอฟเฟกเนี่ยไม่ธรรมดาครับ หวานเจี๊ยบสำหรับ mix ตัวละพันนี่ถือว่าชัดมากทางด้านเอฟเฟกต์สำหรับตัวนี้ครับผมครับ มีครบเหมือนกันครับพวกหูฟังครับผม record เนี่ยมีครบทุกอย่าง การใช้งานก็เหมือน mix ต่อไป แต่แค่มันเล็กลงเฉยๆครับผมครับ จะใช้งานบนบลูทูธลำโพงแบบเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยได้หมดเพราะว่า mix ตัวเนี้ยใช้งานในทุกรูปแบบ แล้วเพิ่ม mix เข้าไปในลำโพงบลูทูธแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยข้อดีคืออะไรครับ อี คิว มันเพิ่มขึ้น การปรับเสียงมันก็ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมครับ ตัวละพันผ่านไปแล้ว ตัวมาครับตัวละ พันเก้าร้อยเก้าสิบ จุดที่ต่างมันก็ที่ผมดูนะอาจจะช่อง mix เยอะขึ้นอย่างเนี้ยช่องนี้เปิดเปิดไมค์ก็สองช่องเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยช่องนี้มีแค่เนี้ยแต่อันเนี้ยได้มาเพิ่มตัวพันเก้าแล้วขอได้เพิ่มอีกคืออะไรครับเอาสายชาร์จแบตผ่านตรงเนี้ยเสียบโทรศัพท์เนี่ยสามารถไลฟ์สดได้เลย แล้วไลฟ์สดเนี่ยได้เสียงจากตัว mix ตัวนี้ไปเลยนะครับผมครับคือเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ยไมค์ก็ไปเข้าโทรศัพท์เราไลฟ์สดเป็นเสียงชัดเลยเปิดเอฟเฟกต์ก็ได้ชัดเลยเหมือนกันสำหรับ mix ตัวนี้หรือเป็นวงดนตรี folk song ครับสี่ชิ้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าจบไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่อันเนี้ยเสียบไมค์ได้หมดแล้วเขาก็มีนะครับห้า หกเห็นไหมครับเสียบเขาได้เลยถือว่าครบจบในตัวเดียวครับไลฟ์สดแนะนำตัวนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับใครที่ประสบปัญหาไลฟ์สดไม่มีเอฟเฟกต์เสียงไมค์ไม่ชัดร้องแล้วเสียงบางตัวนี้ช่วยได้หมดเพราะว่า อี คิว ทุกคนดู อี คิว ครับสี่ตัวครับปรับได้หมดเสียงกลางไม่ซิบเบสไม่หนาเสียง mid low ไม่หนาตัวนี้ช่วยได้หมดสำหรับ mix ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มกับตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ลมเย็นวอยวอย
เช็คเช็คเช็ค
ไอมานั่งอยู่นาด้วยความเหงา
เช็ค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 
เสียงหมอลำเพิ่น
เนี่ยเสียงเขาก็ไม่ธรรมดาครับผมครับตัวนี้ผมเบาแฟนอยู่ผมก็ลดเบสลงนิดหน่อยทดสอบเช็ค เช็คนี่เสียงไมค์ตัวนี้ทีนี้ฟังเอฟเฟกต์ครับ ทดสอบเช็ค เอฟเฟกต์ก็ถือว่ามีหลายเสียงครับเช็ค ทดสอบ เนี่ยเสียงจาก mix ตัวละพันนะครับผมตัวนี้คือเสียงไมค์ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่ผมฟังดูก็ได้ความหนาเพิ่มเพราะว่าใน อี คิว เขาเนี่ยเพิ่มไมค์หนึ่งแกนนะครับผมครับแกนเพิ่มความหนาเช่นอย่างนี้ครับเช็ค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 เนี่ยความหนาของเสียงก็ดีขึ้นตัวนี้ผมปรับแฟลตครับไม่ได้ปรับอะไรครับแฟลตเลยลดเบรกนิดหน่อยครับแล้วก็เร่งแรงไปหน่อยทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเนี่ยความชัดของไมค์ก็ดีมากขึ้น เอฟเฟกต์ฟังเอฟเฟกต์ครับเช็คทดสอบ เช็ค นี่เอฟเฟกต์ก็ดีขึ้นครับเอฟเฟกต์ตัวนี้มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าเสียงครับผมครับเราสามารถเลือกเบอร์ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับว่าต้องการโหมดไหนโหมดไหนครับแต่หลักที่เราใช้กันเนี่ยก็มีแต่เอฟเฟกต์ร้องเช็คทดสอบ จะเหมือน mix รุ่นใหญ่เป็น mix ดิจิตอลครับ mix ดิจิตอลเนี่ยเอฟเฟกต์ประมาณสิบกว่าตัวสามารถแยกใช้ได้หมดแต่เนี่ยเราต้องเลือกเสียงกับเสียงร้องเป็นหลักนั่นเองครับเช็คทดสอบฟังเพลงครับ
เจ้าลบคืนบ้าน โดนปานใดแล้วเนาะ สองหูบ่ได้เจอกำแพงถูกไปสิละลืมนับเบอร์คนเคยหูใจ
ประมาณนี้ครับเสียงครับตัวละพันเนี่ย อี คิว น้อยกว่าอาจจะการปรับเสียงอาจจะไม่มันแต่ก็ตัวละพันครับถือว่าง่ายใครที่มีงานพูดการใช้ไมค์งานเทศเสียงเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็จบแล้วครับเพราะว่ายุคสมัยเนี่ยอุปกรณ์มันพัฒนาไปเยอะมากตัวนี้ก็ได้จบในงานตรงเนี้ยตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใครที่ต้องการไลฟ์สดทำมาหากินเนี่ยหรือ folk song ที่มีดนตรีเนี่ยสามสี่ชิ้นเนี่ย สามารถไปไลฟ์สดได้ ได้เสียงตรงจากตรงนี้นะครับแต่ก่อน เราต้องไปผ่าน interface interface ต้องเข้าคอมผ่านอุปกรณ์หนึ่งตัวแต่ใน mix ตัวเนี้ย มี interface ในตัวแล้วครับผมครับสามารถเสียบเข้าโทรศัพท์เราโดยตรงได้เลยแล้วก็สามารถได้เสียงจาก mix ตัวเนี้ยเข้าโทรศัพท์ได้เลยได้เอฟเฟกต์นี้เลยครับเช็คเนี่ยไลฟ์สดเนี่ย เสียงเนี้ยจะออกไปหาคนที่ฟังไลฟ์สดครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมเนี่ยเราปรับยังไงก็ออกไปลำโพงไลฟ์สดอย่างนั้นเลยครับคนที่ฟังทางบ้าน ก็ได้ยินเสียงไลฟ์สดทางนั้นเลยครับโอเคครับสองรุ่นสองราคาเรียกตามที่เราใช้งานครับผม